สวัสดีครับ FC มวยไซเบอร์ เพจมวยไซเบอร์นี้จะนำเอาข้อมูลและผลงานที่ผ่านมาของนักมวยมาให้ FC ได้รับชมกันนะครับ เป็นการให้ข้อมูลวิเคราะห์เบื้องต้นให้กับ FC และก่อนอื่นขอขอบคุณ FC มวยไซเบอร์กว่า 300 คนนะครับ ที่มากดติดตาม และ FC ทุกๆท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ซึ่งจะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานมวยไซเบอร์เป็นอย่างดีนะครับ เอาละครับ เราก็มารับชมกับมวยดีวิถีไทย PPTV 36 อาทิตย์ที่ 2 มิถุนายน เรามาดูกันว่านักมวยทั้ง 4 คู่มีบทวิเคราะห์ข้อมูลและผลงานที่ผ่านมาเป็นอย่างไรนะครับ คู่ที่ 1 ชกในน้ำหนัก 126 ปอนด์ เสือสวนหารปีกไม้ พบกับเพชรมรดกสิทธิ์ทอมศิลป์ คู่ที่ 2 ชกในน้ำหนัก 106 ปอนด์เป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยว พบกับเพชรทองแก้วบ้านไร่มนทา คู่ที่ 3 ชกในน้ำหนัก 133 ปอนด์สีกักซูจีบะหมี่เกี๊ยว พบกับเพชรวังหินลูกพญาไก่ภักดี ส่วนคู่ที่ 4 ชกในน้ำหนัก 126 ปอนด์พรพิทักษ์ซูจีบะหมี่เกี๊ยว พบกับสู้ศึกทีซีมวยไทย เรามาดูผลงานที่ผ่านมาของคู่ที่ 1 กันนะครับ คู่ที่ 1 เสือศูนย์อาหารปีกไม้ เป็นนักมวยอายุ 15 ปีจากจังหวัดสมุทรสาคร ไฟล่าสุด แพ้คะแนนก้าพิชิตสิทธนายเค ชนะน็อกยก 2 จากณรงค์เล็กสอสุนาลัย แล้วก็มาชนะคะแนนซ้ายนครนายกหนุ่มสารยานะครับ ส่วนคู่ที่ 2 เป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยว พบกับเพชรทองแก้วบ้านไร่มนทาชกในน้ำหนัก 106 ปอนด์เป๊ปซี่เป็นนักมวยอายุ 18 ปีจากจังหวัดสุรินทร์เป๊ปซี่เป็นนักมวยอายุ 18 ปีจากจังหวัดสุรินทร์ไฟล่าสุดแพ้คะแนนเด็กเมืองชนพีบุญหลาย ชนะคะแนนเมาคีเล็กออุดร แพ้น็อกยก 4 แสงตะวันลูกเขาขวาง ส่วนเพชรทองแก้วเป็นนักมวยอายุ 16 ปีจากจังหวัดราชบุรี ไฟล่าสุดแพ้น็อกยก 4 VIP สิทธิ์จ่าต้น ชนะน็อกยก 2 โชคทวีวีระนาคยิม ชนะคะแนนหยกเพชรสิทธิ์ผู้ใหญ่คำล่า ส่วนคู่ที่ 3 รองคู่เอกนะครับชกในน้ำหนัก 133 ปอนด์สีกักซูจีบะหมี่เกี๊ยว พบกับเพชรวังหินลูกพญาไก่ภักดี สีกักเป็นนักมวยอายุ 20 ปีจากจังหวัดสกลนคร ไฟล่าสุดชนะคะแนนเพชรสีคิ้วกกรรมนาศแพ้น็อกยก 2 ชงชนะตอบุตรี แพ้น็อกยก 3 เพชรสีคิ้วกกรรมนาศส่วนเพชรวังหินเป็นนักมวยอายุ 19 ปีจากจังหวัดศรีสะเกษ ไฟล่าสุดชนะน็อกยก 3 เพชรสวนจันทร์สอชัยเจริญ แพ้คะแนนเทวดาเล็ก ทอเมืองเถินมวยไทย ชนะน็อกยก 3 เซนเพชรนาคา ส่วนคู่เอกชกในน้ำหนัก 126 ปอนด์ พรพิทักษ์ซูจีบะหมี่เกี๊ยว พบกับสู้ศึกทีซีมวยไทย พรพิทักษ์เป็นนักมวยอายุ 21 ปีจากจังหวัดขอนแก่น ไฟล่าสุดแพ้คะแนนเพชรหัวหินจิตเมืองนนท์ ชนะน็อกยก 3 เพชรทวีศักดิ์แสงมรกต และมาชนะน็อกยก 5 เพชรผาเด่น จิตเมืองนนท์ ส่วนสู้ศึกเป็นนักมวยอายุ 23 ปี จากจังหวัดชัยภูมิ ไฟล่าสุดชนะคะแนนเพชรแสนแสบสจ.โต้งปาจีน แล้วก็มาชนะคะแนนสายเลือด ไฟเตอร์มวยไทย และมาแพ้คะแนนมังกรเล็กเปิ้ลนคร และนี่คือ ผลงานที่ผ่านมาของนักมวยทั้ง 4 คู่ของมวยดีวิถีไทย PPTV 36 อาทิตย์ที่ 2 มิถุนายนนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับมวย และก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับมวยไซเบอร์ด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้อย่างดีนะครับ ก็หมดเวลาในวันนี้แล้ว ขอบคุณมากครับ